พิภพคำราม พิภพคำราม มันกำลังมาพิภพคำราม พิภพคำราม จึงระวังไว้ให้ดี กำลังไปหาแก ฉันเพียงแค่ต้องการทำสิ่งที่ถูกต้องก็เท่านั้น ฉันไม่เคยคิดอยากขึ้นเป็นราชาเลย ขอสาบาน ฉันเพียงแค่ต้องการปกป้องชีวิตของเธอเอาไว้ ฉันไม่เคยคิดอยากหยิบขึ้นมาเลย ขอสาบาน ไร้น้ำตา ไร้ซึ่งความกลัว จึงลุกไหม้ จึงมอดไหม้ บอกสิว่าฉันพลาดอะไรไป ฉันยังหลงทางอยู่ในท่ามกลางหมอกหนา แม้จะสูญเสียทุกอย่างและล้มลงไป ฉันจะไม่หนีต่อไปแล้ว แม้จะต้องสูญเสียทั้งหมดไป สูญเสียทุกสิ่ง สูญเสียทุกอย่าง แม้ต้องสูญเสียทุกอย่างที่ข้างนอกกำแพงนั่น จึงมีชีวิตอยู่เพื่อตายในวันข้างหน้า ฉันไม่ต้องการสิ่งใดอีกแล้ว ฉันแค่อยู่ที่นี่เพื่อ จึงระวัง ฉันเห็นพิรุธจากสิ่งที่อยู่ข้างนอกนั้น ฉันปฏิเสธที่จะยอมแพ้โดยที่ยังไม่ได้ต่อสู้ โอ้ เรายังเด็กเกินไป และช่างโง่เขลาและไร้เดียงสา ราวกับเด็กๆที่อยู่ในเต็นท์ตลอดทั้งคืน แกเห็นฉันได้ยังไงกัน ฉันจะเป็นคนเดิมอยู่หรือเปล่า จึงระวังไว้ให้ดี ไม่มีใครรู้ว่ามีสิ่งใดภายในตัวฉัน ไม่มีใครรู้ว่ามีสิ่งใดภายในตัวฉัน ไม่มีใครรู้ว่ามีสิ่งใดในตัวฉัน โอ้ หากฉันต้องสูญเสียทุกอย่างและล้มลงไป เธอยังจะหัวเราะเยาะฉันไหม ถ้าจะสูญเสียทุกสิ่ง สูญเสียทุกอย่างไป แม้จะสูญเสียทุกสิ่งและล้มลงไป ฉันจะไม่หนีต่อไปแล้ว แม้จะต้องสูญเสียทั้งหมดไป สูญเสียทุกสิ่ง สูญเสียทุกอย่าง แม้จะต้องสูญเสียทุกอย่างที่ข้างนอกกำแพงนั่น ขอให้มีชีวิตอยู่เพื่อตายในวันอื่น ฉันไม่ต้องการสิ่งใดอีกแล้ว ฉันแค่อยู่ตรงนี้เพื่อ จึงระวังไว้ให้ดี พิภพคำราม พิภพคำรามมันกำลังมา พิภพคำราม พิภพคำรามกำลังไปหาแก